โอ้โห เมื่อคืนนี้ฟอร์มสุดสะเดามากๆเลยสำหรับราฮีม สเตอร์ลิงนะครับ ยิงเป็นตุงนะครับ กระชากลากเลื้อยนี่คือบิดพริ้วดีจริงๆสำหรับสายตูดสายตูดนะฮะ โอ้โห หยอกเล่นนะครับ เล่นดีครับสเตอร์ลิงเมื่อคืนนี้นะ หลังเกมเขาย้ำเลยว่าจะทำให้แฟนบอลสิงห์บลูเชลซียิ้มต่อไปยาวๆนะครับ ล่าสุดครับราฮีม สเตอร์ลิงครับออกมายันว่าเชลซีต้องการที่เดินหน้าเก็บชัยชนะเพื่อทำให้แฟนๆได้ยิ้มกันต่อไปหลังเริ่มฟอร์มดีต่อเนื่องบุกถล่มเบิร์นลีย์เมื่อคืนนี้ 4-1 นะครับสเตอร์ลิงเนี่ยมีส่วนร่วมโดยตรงถึง 3 จาก 4 ลูกนะที่เชลซีทำได้ โดยเขาเป็นคนเปิดบอลยัดใส่อามีนอันดักฮิลครับกองหลังของเบิร์นลีย์สกัดเข้าประตูตัวเอง จากนั้นก็เรียกจุดโทษในทีมก่อนจะมายิงเองนะขณะที่ลูกสุดท้ายกลายเป็นโคล พาลเมอร์จ่ายให้นิโคลัสแจ็กสันจอยเข้าไปนะครับ แล้วหลังจบเกมครับราฮีม สเตอร์ลิงเองก็บอกว่า ผมจะไม่บอกว่าผมมีอะไรต้องพิสูจน์ เราเริ่มต้นได้ดีและก็เสียประตูแต่จากนั้นเราก็เล่นกันต่อและเดินหน้าต่อไปเราใช้โอกาสของเราและมันเป็นฟอร์มที่ดีในตอนจบ เราผิดหวังที่ต้องตามหลังแต่มันแสดงให้เห็นว่าเราไม่ยอมแพ้และเรากำลังสร้างมาตรฐานรากฐานและทำตามขั้นตอนนั้นไปในแต่ละสัปดาห์ เมื่อพูดถึงนิโคลัสแจ็กสันนิโคลัสแจ็กสันเนี่ยเป็นคนที่กระตือรือร้นเขาช่วยเหลือทีมและเกมรับด้วย เราก็วิ่งได้ดีต้องขอบคุณที่เขาคว้าโอกาสนี้ แม้กระทั่งก่อนที่เราจะเสียประตูผมก็ต้องการที่จะทะลุทะลวงขึ้นไปและช่วยเพื่อนทุกครั้งที่ผมมีโอกาสและผมก็สามารถทำได้หลายครั้ง กลับประตูที่ยิงได้ผมทำประตูได้และผมก็ดีใจที่ทำประตู เรากำลังสร้างมันนั่นคือทั้งหมดที่เราทำได้แค่สร้างต่อไปและทำงานในสนามซ้อมต่อไปเพื่อทำให้มันได้อีกครั้ง กับแฟนบอลของเชลซีนะเหรอแฟนบอลเชลซีเองเขาก็เดินทางมาที่นี่แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในจุดพีคที่เราควรจะทำพวกเขามองเห็นสิ่งที่ผู้จัดการทีมและผู้เล่นพยายามทำและทำตามขั้นตอนเหล่านั้นเราแค่ต้องเชื่อมโยงกับแฟนๆของเรากับชัยชนะเพื่อพวกเขาและทำให้พวกเขายิ้มต่อไปอันนี้คือสิ่งที่ราฮีม สเตอร์ลิงได้สัมภาษณ์นะครับโอ้โหพูดดีจัดเลย เมื่อคืนนี้โอ้จอมทะลุทะลวงจริงๆนะครับเล่นดีมากครับกล้าล่ากล้าลุยจริงๆครับ ฝั่งซ้ายนี่ลุกเป็นไฟเลยสำหรับราฮีม สเตอร์ลิงจัดไปวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม